กาวิสราเสิร์ฟต่อ อูเอสค่ะคะแนนนี้ แม่เนี่ยค่ะเสิร์ฟเอสของทางกาวิสราแสนบอโดค่ะ โอ้เป็นเอสเลยค่ะจี้ไปทางด้านลิเบโรผู้เล่นหมายเลข10ค่ะ
หมายเลข 7
เอาละค่ะชมกันต่อค่ะ
เสิร์ฟมาโอ้โหบอลยังได้อยู่ ตีคอร์สข้ามไปก่อนหมายเลข7รับได้เชิงทะเลลุกตรงกลางสะบัดซ้ายด้วยความมั่นใจ
จังหวะการขึ้นนั้นค่อนข้างที่จะอ่านบล็อกได้ดีนะคะ
ค่ะ
ตีหลบบล็อกเข้ามาด้านซ้ายค่ะได้ผลค่ะ หมายเลข6นะคะกาวิสลาแสนบอโด
ค่ะเสิร์ฟมาเปิดบอลสวยค่ะมุมกลาง ตามไปตีกลางหลัง เข้ามุมเลยค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะตีบอลวางได้ดีเลยนะคะสำหรับกาวิสลาแสนบอโดค่ะ
ค่ะ ยังติดหมายเลข7โค้งมายังเกี่ยวได้อยู่หมายเลข1ตั้งโค้งหลังติดบล็อกคู่ลงไปเลยค่ะ
ยืนบล็อกคู่กันนะคะระหว่างหมายเลข11ค่ะการทีลาว่องไวพาณิชย์นะคะกับทางหมายเลข6ค่ะกาวิสลาแสนบอโดแล้วไปติดมือของกาวิสลาด้วยนะคะ
ยกมาตรงกลางตีลูกนี้ติดบล็อกโอ้โหแต่ว่า อยู่มือนะคะแต่บอลมันแรงค่ะหลุดออกข้างไป11-10กาวิสราค่ะเสิร์ฟ โอ้โห
แต่ยังติดผู้เล่นของ ตันติวิทย์ตียาวทัดของผู้เล่นเมืองสมุทรสงครามไปค่ะ
เนี่ยค่ะกัปตันทีมนะคะ
เสิร์ฟมาบอลพุ่งได้ดีเปิดบอลต่อ วางตรงกลางให้หมายเลข5ตีทัชเนตแต่ว่ายังอยู่ในฝั่งของเมือง เกี่ยวมาได้สมุทรสงครามตั้งโค้งมาตียาวๆติดหมายเลข7ตั้งตรงกลางลูกบอลฉีกซ้ายเป็นแต้ม
กัปตันทีมค่ะ กาวิสลาแสนบอโดนะคะ ยังคงเสิร์ฟต่อนะคะ
หมายเลข6เสิร์ฟมาโอ้ยบอลทัดออกไปเลยค่ะ
ปลดล็อกจนได้ค่ะ ลูกสุดท้ายนะคะกัปตันทีมกาวิสลาแสนบอโดเสิร์ฟเอสให้กับทีมดูความน่ารักของวอลเลย์บอลค่ะโค้ชทั้งสองทีมเข้ามากอดแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะถือว่าเป็นสปิริตของกีฬาจริงๆนะคะสรุปผลการแข่งขันนะคะทีมโรงเรียนเทศบาลเชิงทะเลตันติวิทย์นะคะจากภูเก็ตเอาชนะทีมโรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม